สวัสดีค่ะ พบกับในรายการ Love Love Mook นะคะ วันนี้เรา มีแขกรับเชิญมาด้วยนะคะ นั่นก็คือพี่อิงจากช่อง อะไรนะ ลักกี้ลักกี้ โอเค ช่อง วันนี้เราจะมารีวิวสกุชชี่ทั้งหมดที่เรามีนะคะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะมีสปินเนอร์ด้วยนะคะใช่ค่ะมีนะคะ ดูสปินเนอร์ก่อนนะคะ นี่เป็น สปินเนอร์ นี่นะคะก็เป็นสปินเนอร์สองไม้ใช้สปินเนอร์ อันนี้ใช้ใส่ค่ะ ถ้า ความเร็วน่าจะเท่ากัน อันนี้ คันนี้น่าจะค่ะ ของนะคะก็คือ ใช่ค่ะที่อะไร แต่ว่า ของ ได้นะคะขอไม่แพ้ก่อนนะคะ เอาเล็กๆก่อนนะคะเล็กหรือยัง
มันเป็นบันอะไรนะ บันในโศกมั้ง เออตั้งชื่อให้บันน่ารักก็ได้เหรอ
ตังได้ เป็นเพื่อนน้องให้แล้ว
ให้น้องอ่ะ
อันนี้รีวิว โมนะคะของเราก็มี ต่อไปนะคะชีสที่เสียงกับค่ะ ข้างหลังนี้ มาเดิน ต่อไปค่ะเป็นนี่ เป็น Hello Kitty หน้า Hello Kitty สีชมพูนะคะ ไม่มีนะก็มันสีอ่อนนะคะ ใหญ่ มีนี้
นี่นะคะก็จะเป็นชิ้นแรกนะเป็น
ส่งอันนี้มาเป็นคู่กันนะคะ
ค่ะมาคู่กัน
ส่วนอันนี้นะคะรสใหม่ค่ะ
ช้อนนะลูก
อย่าเพิ่งดีอย่าเพิ่งดีอย่าเพิ่งดี
ลืม
นี่ชาโลนะคะเป็นรสสตรอเบอรี่
เอาช้อนมาเก็บลูกหนู นี่ลูกเอามาเก็บด้วยเหรอ
ก็รส
เก่งมากเลยครับยกมาลูกเอาชามมาด้วยลูกชามมาด้วย
ช็อกโกแลตอันนี้เป็นรสมาใหม่นะ รสอะไรอะ
รสกล้วยมั้ง
เอาชามด้วย
ชามด้วยชามด้วย
หยิบชามมาให้ใหญ่ด้วยลูก
ไม่ใช่อะค่ะกินขนมปัง
เดี๋ยวมันทิ่มคอแตกลูก
ชามด้วยชาม
อะไรนะบอกว่าอะไรนะ
ชามเนี่ย
หยิบมา
ชาเย็นมั้งรสชาเย็น
โอ้ยหลานชาย
เขียนชื่อให้เลยนะคะ
ในนี้เป็นมองเป็นสีขาวแต่ว่าใน
เก่งมากเลยครั บ
สาวกินทั้งดอกเลยลูก
อันนี้สีเหลืองนะคะสีเหลือง
ชอบกินฮอทดอกกินอะไรอัน
อันนี้สีเหลืองนะคะมาใหม่ไม่ใช่สีขาวนะถ้าใครมองไม่ออกค่ะขอโทษด้วยนะคะสีเหลืองนะไม่ใช่สีขาว
เช้ากินข้าวเยอะ
ชิ้นต่อไปค่ะ
เจ๊เจ๊
ต่อไปนะคะ
ชิ้นต่อไป เป็น
เจ๊เจ๊แหม เป็นอย่าง
แบบนี้นะคะ
เห็นไหมดูลูกเองเห็นไหม
อันนี้นะคะเป็นลองโงมานะเราเคยบีบสกุชชี่แล้วแข่งขันกันแล้วนะคะแต่ยังไม่ได้เอาลง YouTube
เก็บสีใต้เตียงเห็นไหม แหม หมอนลูกจับลูกเก็บหมอน
อันนี้เป็น
เก็บผ้าห่มเก็บหมอน
อะไรนะ
อันนี้แชมป์ที่3
ลูก
บัชบันนะคะ
เก็บไปดีนะครับ
บานาบันค่ะ
บัชบัน
เอาไว้ลูกพ่อลูกนั่นแหละวางไว้ลูกวางไว้
นั่นแหละค่ะอันนี้เป็นซาลาเปานะคะ ตาอยู่ไหน
วางนั่นแหละ
ตาอยู่นี่นะ
ช้อน
อุ้ยมองไม่เห็น
วางฮะวาง
อีกอันนึงลูก
อุ้ยตามองไม่เห็น
ต่อไป
ไม่ได้งานบอกให้เขารู้
นี่นะความสโลนะคะ
เอาห่มเจ้ด้วย
ไอศครีม
เป็นเซตไอติมนะคะ
เอาห่มเจ้ด้วย
มารีวิวทำไม
นี่
เนี่ย
มองเลย
เนี่ย
นี่ เหมือนสีกาแล็กซี่เลยเนาะสีฟ้า
เก็บมาเก็บขึ้นลูก
ผ้าเนี่ยผ้า
อันนี้เป็นสีเหลืองกับสีชมพูนะ
เก็ บมาเก็บตรงไหนบน
ความสโลก็ไม่
สโลประมาณกัน ก็ไม่สโลมากแต่
เก็บข้างบน
ข้างบนนะลูกลอยนู่น
โคนสโลนะคะ
เออใช่ค่ะคน
ตรงนี้หน่อย
สโล
ต่อไป
โอ้
มา
ต่อไปเป็น
ขยัน
เรียบร้อย
นี่ค่ะ
ถึงเหลือดอย
เดี๋ยวให้พี่รีวิวก่อน
ต่อไปเป็น
เจ๊อ่ะ
เลยนะคะ
ข้าวโพดนะ
ให้เจ๊เอาไปให้เจ๊
ข้าวโพดมีหมึกเลอะหน่อยนะ
ยาก
แต่เราก็ชอบค่ะเพราะมันเป็นของเราเลยนะคะ
เจ็ดโอ้โห
สโลนะ
วางไป
วอนไง
ต่อไปเลย
ไอ้โทรมาหาวอนมาโทรมาเนี่ย ฮัลโหล
นี่นะคะต่อไปเป็นแยมโรคิตตี้นะตรงนี้กล้อง
ทีสามอย่าไปสนใจปล่อยมันเถอะ
นี่
ของมันยังไม่ห่วงเลย
ขอโทษด้วยนะคะถ้าได้ยินเสียงอะไรเพราะว่า <laughs> ยายพูดค่ะ
ผัดข้าวกับอะไร
โอเคค่ะต่อไปนะคะ
ต่อไปเป็น
หมูหยอง
กินหมูหยองมา
อะไรนะบันฮัลโหลคิตตี้
มันฮัลโหลคิตตี้แหละอันนี้รีวิวยัง
สโลมากเลย สโลมาก เนาะสโลไปชิ้นต่อไปเลยค่ะ
ต่อไปนะคะเป็นนี่นะโบเฟลคิตตี้โบเฟลคิตตี้นะคะจะมีตำหนิตรงนี้โหดมากเลยนะขอบอกด้านหลังก็โหดค่ะ
เดี๋ยวกัน
มองไม่ค่อยเห็นนะเพราะเราไม่ได้เปิดแฟลชเนาะ
ค่ะไม่ได้เปิด
โอเคค่ะ ต่อไปนะคะเป็นจัมโบ้ใหญ่
สุดๆ
อันนี้เป็นแชมป์หนึ่งนะคะลองไปวัดดูแล้วความ slow แบบโอ้โห
เท่ากันค่ะเท่ากันเนาะ นี่เป็นแพ็กเกจนะคะ มาแกะมาดูกัน
นี่ ของเรามีคำว่า do not eat อาจจะอ่านไม่ค่อยชัดนะคะเพราะว่ามันสลับ
อี ชัดค่ะชัดเพราะว่าพอถ่ายในกล้องแล้วจะเห็น เราจะสลับที่ตรงนี้นะคะ
นี่ made in China นะคะ
มาโอเค
อ่ะรีวิวของน้องก่อน
นี่นะคะ ตำหนิไม่มีนะแต่สีลอกค่ะ
มีพี่เห็นอยู่ นี่สตรอเบอรี่
ตรงนี้เฮ้ยยาแหงมันค่ะมันยิ่งแบบ
ก็มันไม่แหกนะคะ
มัน แล้วมันก็ไม่มีแล้วนะคะ
สีลองนะแค่นี้มีแค่นี้นะ
เป็นกลิ่นหอม
ทาโกชิอะไรคะ
เป็นสกุชี่เค้กกลิ่นหอมพีชค่ะ ต่อไปนะคะคือของพี่คันค่ะ
ต่อไปเป็น
ตำหนิโหดมาก
ใจค่ะตำหนิหกมันเป็นปลากินแกะ ปลากินแกะนะก็ดูตำหนิสิ
เดี๋ยวดูตรงนี้กันนะคะนี่ตำหนิตรงเส้น เสียงอาจจะดังหน่อยนะ
ไม่อันนี้เป็นมาจากโรงงานอยู่แล้ว แต่ว่าอันนี้ทำเอง
นั่นแหละนั่นแหละ
ค่ะเอาไปนอนกอดด้วยป่ะเนี่ยค่ะ
ตัวย่อ
เปล่าค่ะไม่ได้นอนค่ะ
อ้ายหลงแล้ว
ถ้าไม่ได้นอน
โอ้ย
นี่เนาะแต่ว่า
กอด